dạ hóa rồi đúng đen mô sao ta mà có tô cơm lại cái cái trà đi ờ rồi đó trà rồi bật bút bật tiền xong con cái chỗ đó đi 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 đi

นางงามหุกใจัโอ้อย่าลอยใจได้ได้งวดเนีนางงามหกกับนุ่นนางงามหมุกอันนี้นางามจากวมนหุกนางมูน่จับไเลยก ah ันลังพอ